ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ขอบคุณค่ะ
เอ้
อ่ะสตาร์เวลยินดีต้อนรับค่ะ
ย สวัสดีจ้า อันคุณนายเพิ่นฝากเสื้อจ้ะยาสีฟันสตาร์เวลจ้ะ
อ๋อจะมาเอายาสีฟันมันก็เจ้า
แมน
อืมอืมไม่แมนละเจ้าแบบเนี้ยผู้หญิงชัดๆ
เออบ่แมนจ้ะแมนคือว่าใช่บ่แมนคือบ่ใช่จ้ะ
อ๋อได้เลยเจ้ารอแป๊บหนึ่ง
โอเค ของมาหลายแท้
ได้ละเจ้านี่ยาสีฟันสตาร์เวลเจ้าใช้แล้วปากสะอาดหอมสดชื่นเจ้า
วิหอมไม่ลีติ
แม่น
ขอดมนะเด้อ
ได้เลยลองดมดูก่อนเด้
เอ้ ย ได้ได้ได้
อ โอ้ยนี่เอาใช้แปรงเจ้าไม่ต้องดมขนาดนั้น
เอ้า มันกลิ่นหอมอ่ะแล้วคอยอะมักดม
อ๋อ
วิว่าไปแค่ดมเนี่ยก็คือได้แปลงแคลแล้วเด้
ปังปุริเย่
ปากเลย หอมอ่ะ
นี่ออกมานี่เลยออกมานี่เลยฉันสั่งให้เธอไปทำอะไรฮะอู้อยู่ได้อู้อยู่ได้อู้จริง
ก็เป็นคนเหนือก็ต้องอู้นะเจ้า
ๆอ้าวเดี๋ยวออกมาทำไมอีบ้า
อ้าว
ฉันไม่ได้เรียกเธอฉันเรียกนางเนท ออกมาดิ
ค่ะคุณนาย
นี่อู้งานเหรอนางเนทฮะ
นี่ยัง โอ้ยคุณนายบไดอู่งานค่ะนี่เด้ค่ะมาซื้อยาสีฟันสตาร์เวลให้คุณนายน่ะ
อืมแล้วไปอืมนี่ฉันหิวว่าฉันยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยอะมีอะไรให้ฉันกินไหม
อืม นี่เลยค่ะยาสีฟันเป็นตาแซ่บ
อืมดีใส่จานมาเลย จะบ้าเหรอน้องเนทยาสีฟันเขาใช้ไว้แปรงไม่ใช่ไว้กิน
โอ้ โอ้ค่ะอันแล้วคุณนายอยากสิกินอีหยังคะ
ฉันอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวอะอยากกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเอาบะหมี่แห้งหนึ่งบะหมี่น้ำหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
อืมนะซื้อให้หน่อย อืม
โอเคค่ะ
จ้าอ้วนเน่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 
ฮะ
เดี๋ยว
อีหยังคะ
ถ้าเงินมันเหลือนะซื้อโรตีมาฝากด้วยได้ไหมอยากกิน
โรตี
ใช่
โอ้ได้เลยค่ะ
อ้ายน่ารัก
ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมยังไม่ไปเนี่ยฉันหิว
เอ่อคุณนายคะอันก๋วยเตี๋ยวแห้งกับก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ยหนูกับพ่อสิเข้าใจค่ะแต่ว่าโรโรตีอะค่ะเอาน้ำหรือแห้งคะคุณนาย อย่าสิพิษค่ะ
เออผิดแน่
เอ้าผิดหรือยังคะท่านได้ไปซื้อเลย
ผิดที่ใช้ให้แกไปซื้อเนี่ยแหละเฮ้ยเอานี่เอาเงินมาฉันไปซื้อเอง
เอ้า เอ้า ว้ายจริงเหรอคะอุ้ยงั้นหนูฝากด้วยนะคะเอาข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงนะคะแล้วก็เป็ดปักกิ่งนะคะคุณนายค่ะ
เออ ได้ค่ะคุณนายสวัสดีค่ะเออ
จ้า
มันบ้า
อะไร
ฉันเป็นคุณนายนะ
เอาเหรอคะ
ดูให้เกียรติฉันด้วยไปไปซื้อด้วยกันเลย
โอ้ก็ได้ค่ะคุณนาย